ไปทางพุ่นแหละเนาะเพราะว่าเฮาก็อยากมาแจ้งนำเพราะว่าเฮายังบ่ได้ไปจ่ายค่าที่ดินบ่แม่นมื้ออื่นกับมื้อฮื้อแหละสิไปเนาะไปแน่นอน
ถือว่าน้องเพิ่นมีข่าวดีแต่ว่านี่
โอ้ยข่าวดีเข้ามากระนำกระนำซุมื้อนี่
โอ้ยข่าวดีมาหลาย
ปาโต
คือมื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีอีกเด้นี่
ดีดีดี
อยากฮู้บ่
เอ้า
อ้าวข่าวดีหยังอีเนาะบาดนี่
ว่าข่าวดีหยัง ฮะอยากฮู้บ่
รอรุ่นรอรุ่น
โดย รุ่นก้อนเจ้าทายเบิ่งก้อนว่าแม่นหยังไผ
<laughs> รอรุ่น
มีหยังเนาะบาด
สิทายถูก
ข่อยคือนั่งรถมานำเจ้าแต่เช้าผู้บอกข่อยก่อน
หึ
คือบ่ฮู้
ว่า
บ่แล้ว
หยังนี่
นี่ก็บ่ฮู้คือกัน
เจ้ารุ่นแม่ว่าสิเจ้ารุ่นเบิ่งดูข่าวดีหยัง
ข่อยก็ซ้ำกับน้องเพิ่นแหน่
เอ้าข่อยให้รุ่นเนาะอีหล่าเด้
ก็บ่รู้
รุ่น บ่ฮู้บ่ได้คิดว่าแม่นหยังน้องเมย์ได้ลูก
โดย คือกัน
รุ่นดูบ่จักเลย
รางวัล
โดย
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญเพิ่นมา หาทางน้อง บิ้งเพิ่นกับน้องมี่พี่น้องเนาะยังบ่ฮู้ว่า เป็นอะไรพี่น้องเอ้ยทางบ่าวสีก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเนาะ คือว่าสาวบุญเพิ่นมีข่าวดีมาแจ้งบ่จังใดพี่น้องเอ้ยไปจังใดเข้าไปติดตามรับชมนำกัน ทางในพุ่นน่ะพี่น้องเนาะว่าสาวบุญเพิ่นมี ข่าวดีหยังมาแจ้งแน่โดย มาฮอดแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ น่าสิคุ้นเคยพี่น้องเอ้ย ปาดบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเนาะทางพี่ <laughs> บ่หยอกซื่อๆพี่น้องเนาะ เคยมาเรื่อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มาหาทางน้องอุทัยอันนี้ พี่น้องอุทัยเพิ่น ไปเข้าไปทางในเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เสื้อขาวบัดนี้
สบายดีเด้อบาซีเนาะสาวนว้ล
สบายดีเด อ
โอ้ยสบายดีสบายดีทั้งอ้ายเพิ่นนำเนาะ
เอ้าใส่เสื้อขาวเพราะว่าเสื้อขาวงามบ่คือขี้ไร่
โอ้ยงาม
งามอยู่
คันขี้ไร่คันขี้ไร่บ่ให้ไปนำแน่มื้ออื่น
หาใส่ชุดหาใส่ชุดขาวเด้องามใส
<laughs> สบายดีเด้อ
โดยสบายดีทั้งอ้ายเพิ่น
เพราะว่า เฮามาแต่
โดย
โดย
วัดเนาะก็เลยแบบอยากใส่อันให้มันสะอาดงามตาเนี่ยจังหน่อย
ข่อยก็คนผู้หนึ่ง ที่มักเสื้อขาว
โอ้
หลายคนก็อาจสิว่าข่อยใส่เสื้อโตเก่า เบิ
สาวนวล
<laughs>
ดปีเบิดชาติว่าซั่น
เนี่ยข่อยก็มักใส่เสื้อขาวนี่
แม่น
แต่ข่อยบ่มักแนวนึง
จั่งไดล่ะ
ข่อยค้านซัก
โอ้มันเปื้อนไวเนาะ
โอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
เออเนาะ
ไปะเข้าไปทางในกันพี่น้องเลย
ใช่เฮือนเพิ่นบ่
อันนี้เฮือนเพิ่นก็ได้
ข้อยยังบ่เคยมาจักเทื่อเด้นี่
บ่เคยบ่
แม่น
ครั้งแรกในชีวิต
โดยแม่ละจำได้บ่ ใส่เด้อยู่ทางใดเด้ลูกสาวข่อย ก็บอกออกมาต้อนรับแม่แน่เนาะออกมาลูกออกมา
ไปเด้มาหานี่เนาะ
โอ
มาเบิ่งดูว่าไผมาหา
้ จากมาเบิ่งดูไผแม่บุญพาไผมาออกมาลูก
เอ้ อโอ้โห โอ้
จำได้บ่โตะอันนี้
<laughs> คุณเคยอยู่บ่
โตะบ่นี่คุ้นตาอยู่บ่
ประจำบ่
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง
อ้าว
สบายดีล่ะสบายเลยใส่น้องเมย์ได้ลูก
สบายดี เพิ่นเบิ่งหม้อข้าว
โอ
อื้
บอกเอื้อยออกมาเลยลูกเด้อเพราะว่าจะมี
ม
โดย
ทางเพิ่นมาเล่นน้ำเนาะพูดทางน้องนั่นเพิ่นไปเอิ้นนั่นล่ะ
อ๋อ
โอ้นั่งนั่งนั่งเนาะ
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
เพิ่นนั่งเชิญนั่งเนาะเอากะ ทางเบาสีสันมานั่งทางนี้ก็ได้มันสิแจ้งเลยอยู่ทางนั้นหน้าข่อยสีดำฮะ
โอ้ย
หน้าข่อยกำลังขาวๆอยู่ช่วงนี้
บ่ โอ้ยเนาะ
ซื้อปิ้งไก่มาฝากน้องมื้อนี้ ไปค่ำมาค่ำเนี่ยพี่น้องเนาะไปหลายหม่องหลายบอนอีหล่ะ
จวดพุ่นจวดพี่
แม่นสายจวดมานี่ อีมาอีมาอีหล่ะ
หาบ่นั่งแล้วบ่สีบัด
เราเสียวก็อีกบ่ครับ
บ่หรอก้
โอ
นั่งยากอยู่
บา มาพี่ลูกหล่ะพี่มาพี่ผู้ทั้งน้องเมย์เนาะพี่มาสบายดีไอ้
อ๋อ
เพิ่นได้ลูก เข้ามาให้ทางน้องเพิ่นเข้ามานั่งพี่ก็ลูก
<laughs> มาพี่มาพี่
นั่งเด้อล่ะเด้อ
โอ้ไปนั่งข้างบนก็ได้นะเห็นนั่งอันเพิ่นก็โอ้
ให้ผมนั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้
สบายดีไอ้นั่นเพิ่นได้ลูกเด้อทางพ่อใจดีเพิ่นมาเล่นน้ำ
สบายดี
โดย <laughs> เป็นจังไดลูกมื้อนี้
มาแต่ใส่บาตร
แม่ มาแต่ใส่บาตรโอ้ไปวัดได้ล่ะ
วัดหลัก12 วัดบ้านเรา
ได้มุมอยู่บ่ล่ะ
แม่บุญก็มาแต่วัดคือกัน เนาะเห็นทางอันอ้ายเพิ่นอยู่บ่เขากล้องอยู่บ่นี่
เชียนไปข้างบนเลย
ยับเข้ามาใกล้ๆนี่เด้อ
บ่ให้น้องเชียนไปพุ่นก็ได้แม่นเชียนไปเชียนไปใกล้ๆชิดหา
เออน้องยับไปก็ได้ไป พอได้แบบเพิ่นได้มาเยี่ยมยามเนาะ
โดย
โอ้ย
อย่างเนาะเจ้า
อาสนวนเอา
มานะบ่
ไม้ในคอข่อยไปปะหั่นแหน่
โอ้ตัวนี้บ่ตัวเทิงบ่
โดย
อย่างเนาะบัดคนบ่เคยได้ไม้สิจับผิดจับถูกแล้วบัดนี้
จังไดล่ะบัดนี้เนาะ
บุญอาญาอาสาม
นะบ่เป็นหยังอีห
มา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ล่ะเป็นจะได้กินยาละบ่มื้อนี้
โดย
อ๋อคนนี้บ่ที่บ้านบ่เป็นกระเพาะนั่นบ่
แม่นแม่นอันนี้คือน้อง
อ๋อ หาหมอมื้อนั้นคนนี้เนาะ
โดยมื้อวานนี่กับคนนี้
อ๋อที่ไปเกี่ยวกับฟันคนละคนคืออ๋อ
แม่นเป็นจังไดฟันเจ้าอีหล่ะ
โดยดีแล้ว
บ่ได้เจ็บบ่มื้อนี้
บ่ได้เจ็บ
อย่าหย่ำของแข็งเด้อลูก
โดย
ท้องเจ้าเด้เป็นจังได
ดีแล้ว
อย่าลืมกินยาคือหมอเพิ่นบอกเด้อ
อืม
โดย
กินยาตรงเวลาเนาะ
อืม
แม่นเป็นจังไดอีหล่ะ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้
เป็นจังไดคืออยากหัวมื้อนี้
คือโศกคือเศร้าแท้เนาะ
หึ
ฮะ
เป็นได้คือยิ้มบ่ฮุบแท้มื้อนี้มี
อืม
คือเงียบแท้เนาะ
คนมาเล่นน้ำลายบ่เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่นี่ล่ะ
อืม
บ่
บ่เคยเป็นได้สาคือว่าอยากหัวอยากหัวก่อนแม่บุญบ่
อ่า อ๋อ
บ่
<laughs>
ดีใจ
<laughs> ดีใจโอ้
อ๋อดีใจ
ดีใจอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มดีใจ
โอ้โอ้ดีใจเพรา
เออ
น้องเมย์ได้ซะ ฮะ
ะว่า
โดย
บ่เคยมีไผมาเล่นน้ำแบบนี้บ่ลูก
เออ
โดย
อืม
เพิ่นมาจากต่างประเทศพุ่นได้ล่ะ
บ่ได้มาใกล้ๆเนาะ
เพิ่นบ่ได้มาใกล้ๆได้เพิ่นพาแม่บุญมามื้อนี้รถจักรแม่บุญตาย
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็เลยพาแม่บุญมา
อืม
มาหาซุมเจ้านี่แหละเนาะมาเยี่ยมยามเจ้า กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ต้มหมี่
ต้มมี
ก็มี
เอ
อืม
กับตำบักหุ่ง
อ
ก็ตำบักหุ่งเจ้าจะกินเด้อ
กับตำบักหุ่ง
โอ
ตำบักหุ่ง
้ อันตรายได้อล่ะเอ้ยกระเพาะเจ้า
อืม
อย่าเด้
กินก็กินบ่เผ็ดเนาะกินก็
อา
บ่ตำบักหุ่งนี่หมอเพิ่นบ่ให้กินเลย
แม่น ห้าม
บ่ให้
บักหุ่
แน่นอน
กินเลย
งสุกบักหุ่งดิบเพิ่นห้ามเลย
มันควรท้องควรหยังแม่น
อืม
เฮาก็มาหาน้องเพิ่นช่วงค่ำมานี่เนาะ
โดย
ไปวัดไปกับไผไปสองคนนี่บ่
ไปใส่บาตร
อ๋อ
อืม
ไปตอนเช้า
โดย
วันศีลใหญ่ไหมเนาะไผกำลังไป
อืม
ใส่บาตร
มาแต่ใส่บาตรพอดีเห็นสาวกึม
โอ้มีคนโอ้สาวกึมเพิ่นมาบ่
อืม
โดยเพิ่นเอารำมาให้
โอ้มาเกลือเป็ดน้อย
โดย
ดีใจดีใจมีคนเอาของมาให้ ทางน้องมีเฮ็ดกินยังมานี่
กำลังนึ่งข้าว
เมื่อวานนี่ก็ ทางน้องเพิ่นแต่งผ้าขาวถ่าเนาะทางแม่บุญกะ มาบัดน้องเอาเมียก็เลยต้องขอโทษขออภัยทาง
อืม
FC เพิ่นเนาะอาจจะโอ้สาวบุญคือบ่มากินข้าวนำน้องเพิ่นแน่ว่าซั่นเนาะเฮาก็ มัวแต่เฮ็ดตัดคลิปทั้งนั้นน่ะนะเฮาก็ได้ว่าสิกลับมาน้องไปไว้โอ้บ่เป็นหยังว่าไว้โอกาสหน้าก็ได้ว่าเนาะ
โดย
เป็นจังได๋น้องมี ฮะคือหน้าบ่ยิ้มมื้อนี้
คือเศร้าแท้บ่นี่
เป็นจังไดหึ
ก็ยิ้มอยู่
บ่เป็นจังไดมื้อนี้ฮะเซาะใส่ขึ้นบ่
เออ
อืม
เวลาน่ะข่อยพาสิ่งยามใดแล้วสิโฮฮู้
<laughs>
เห็นบ่
นั่นก็ยิ้มแล้วดีแล้ว
สาวนวลพาซิ่งเมื่อวานนี่
แม่นบ่น้องเมย์
<laughs> เออ
เวลาโหลดขุมแล้วก็
อะ
อ๋อ
วุบขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็
แม่นบ่
อ๋อ
ฮู้
<laughs> อ๋อแสดงสอนสาวนวล
โอ้ยอีกจักมื้อสิพาไปซิ่งอีกซะ
แม่นเพราะว่า
อ๋อครับครับ
โอ
เพิ่นซ้อน้นั่นมอเตอร์ไซค์ก็เลยว่าเอ้าเอื้อยเป็นบินมอเตอร์ไซค์เจ้าซ้อนท้ายเด้อว่าซั่นน่ะ
อ๋อ
อีกจักสองมื้อสิพาไปซิ่งอีก
อ่ะ จริงอีกว่าน้องเมย์
ไปแล้วพูดแล้วซิ่งไปทางพูดแหละเนาะเพราะว่าเฮาก็อยากมาแจ้งนำเพราะว่า
สิ่งใส่บัตรเนี่ย
เฮายังบ่ได้ไปจ่ายค่าที่ดินบ่แม่นมื้ออื่นกับมื้อฮื้อแหละสิไปเนาะไปแน่นอน
อืมถือว่าน้องเพิ่นมีข่าวดีแล้วบ่อันนี้
โอ้ยข่าวดีเข้ามากระนำซุมื้อนี่
โอ้ข่าวดีมาหลาย
ปาโต
อืมดีดีดี
คือมื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีอีกเด้นี่อยากฮู้บ่
เอ้า
อ้าวข่าวดีหยังอีเนาะบาดนี้
ว่าข่าวดีหยัง ฮะอยากฮู้บ่
รอรุ่นรอรุ่น
โดย
รุ่นก้อนเจ้าทายเบิ่งก้อนว่าแม่นหยังไผ
<laughs> รอรุ่น
มีหยังเนาะบาด
สิทายถูก
ข่อยคือนั่งรถมานำเจ้าแต่เช้าคือบอกข่อยก่อน
หึ
คือบ่ฮู้
ว่า
บ่แล้ว
หยังดิ
นี่ก็บ่ฮู้คือกัน
เจ้ารุ่นแม่ว่าสิเจ้ารุ่นเบิ่งดูข่าวดีหยัง
อืม
ข่อยก็ซ้ำกับน้องเพิ่นแหละ
เอ้าข่อยให้รุ่นเนาะอีหล่าเด้
เราก็บ่รู้
รุ่น บ่ฮู้บ่ได้คิดว่าแม่นหยังน้องเมย์ได้ลูก
โดย คือกัน
รุ่นดูบ่จักเลย
รางวัล
โดย
สำหรับรุ่นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
บอกบ่ซะไผก็บ่ฮู้
หยังเนาะหยังเนาะ
เก็บไว้ผู้เดียวบ่
เอ้าบ่บอกกับไผสิฮู้บัดนี้เนาะ
อยากฮู้อยู่บ่
แม่น
อยากฮู้หั้นแหล
อยากฮู้โอ
จักแม่นหยังเนาะ
ะ
้อีหล่าอยากฮู้อยู่บ่ลูก
ว่าสิ
โดย
อยากฮู้
โดย
วันนี้ก็ข่าวดีก็บ่แม่นข่าวดีหยังดอกบ่ซีเอ้ยเพราะว่ามันยังกับมีครบบ่แล้วแต่ยังบ่ได้ไปเฮ็ดซื่อสิมาแจ้งข่าวดีเพิ่มเติมคือว่า
โอ้
ผู้ใหญ่เพิ่นสิเจาะน้ำให้
เออ
อืม
ดีใจนำดีใจนำบัดนี้
เสา ก็กำลังสั่งอยู่ช่วงนี้แต่บ่ทัน
นั่น
นั่นน้องเมย์ยิ้มเป้
มา นี่
ยออกแล้ว
เจาะน้ำให้ก่อนสิเฮ็ดเฮือนมันก็ต้องมีน้ำมีหัวมีแค
<laughs>
มันมีครบหมดแล้วแต่ข่อยสิมาแจ้งมื้อละเทื่อละเทื่อเนาะ
อื มคอยเฮ็ดคอยไปคือว่าแหละเทื่อ
แม่นแม่นมาแจ้ง
ไปทีละขั้น
ละมื้อ
บาทเดียวหลายจนให้
ตอนเนาะ
FC ว่าเอ้าสบุญคือบ่ไว้มื้ออื่นแน่เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากฟังคือ
แม่น
<laughs>
กันแน่ว่าข่าวดีหยังเนาะ
เทื่อละตอนเทื่อละตอนอ่า
แม่นเอาไปตามขั้นตามตอน เอาบ่น้ำก๊อก
เอา
เอา
<laughs>
เจ้าน้ำแล้วเจ้าต้องไปนอนเฝ้าได้ไปบ่
เอามานี่วะ
ฮะ
พอดีหุบ <laughs> หุบผ้าห่มผ้าห้องไปนอนอยู่ขี้ดิน
ฮะ โอ้ไปหัวไปห้องไปนอนเลยบ่ อ่ะเรื่องไปอยู่ไปนอนเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านก็จังคอยว่ากินอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
จังไดน้องเพิ่นก็ยังนอนนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือเก่า
แม่น
โดย
เพราะว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดเฮือนมันบ่แม่นสิเสียบจุบแล้วแล้วได้มันก็บ่สิแล้วเนาะ
แม่น เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานมันก็เพื่อก่อเพื่อเฮ็ดคือว่าแหละเพื่อหุบเพื่อห่อ
แม่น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  มันก็ต้องไปตามขั้นตอนเฮ็ดเฮือนก็ได้เพื่อสิได้เสาเพื่อสิได้ปูนได้บล็อกได้อิฐ
อย่างหลายอย่างเนาะ
แม่นหลายอย่างหลายแนว
เล็กลาปลาปีกเนาะอ่ะหลายสิ่งหลายอย่าง
เฮาก็ต้องมาแจ้งทีละขั้นตอนขั้นตอนแต่ฮู้ที่แน่ๆก็ว่ามีหลายพอสมควรอยู่ ทางน้องเพิ่นนี่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ เสนอมาไว้อยู่เนาะ
โดย
มีผู้ใดมาเสนอเจ้าอยู่บ่ล่ะ มีผู้ใดมาถามมันเกี่ยวกับเพื่อนซ่านอยู่บ่
มี
ก็เพราะว่าทางแม่บุญนี่ก็
อืม
มีหลายอย่าง นะก็ถือว่าบ่ครบก็จักหน่อยพุ่นแหละเพราะว่าตอนนี้เฮายังบ่ได้ไปเฮ็ดเฮาก็ยังบ่
เราต้องเคลียร์ที่ดินแล้วก่อนเนาะ
แม่เฮาจังเคลียร์ที่ดินให้มันแล้วเรียบร้อยเฮาจังสิได้ไปเฮ็ดตอนนี้ก็ลังสั่งเสาอยู่แล้วก็สิเอาเสาไปไว้
โดย
เสาไปไว้ก็อาจสิมีลักหัวลักหยังแถมมาเฮ็ดหัวหยังแล้วแล้วก็สิไปเจาะน้ำประมาณนี้
อืม
ก่อนสิเฮ็ดเฮือนมันต้องมีน้ำ
โดย
ต้องไปตามค่ะ
คันบ่มีน้ำนี่คือว่าเนาะบัดนี้
เจ้าก็ไปตักหนองเต่าพู้นแหล้ว
ใช้ได้น้องเต่านี่เนาะ
จักอยู่บ่อยากไปอยู่บ่หนองเต่า
<laughs> สิใช้น้องเต่า
หนองเต่าก็อยู่พุ่นแล้วอยู่บ้านพุทธสิม
อยู่หนองเต้า
<laughs> อีหล่าเคยไปว่าหนองเต่า
บ่เคย
โอ
บ่
้
ไปแต่ป่าหนองหล่ม
คือ
เคยไปแต่หนองเต่าแม่บุญก็สิเว้าหลายก็แต่เกิดไป
โอ้ป่าหนองโลมก็มีบ่ล่ะ
โดย
เทื่อเดียว
ข่อยยังบ่เคยเห็นข่อยก็ได้
สาวบุญบ้านนาชวนไปกินข้าวมื้อน่ะก็เลยไปเป็นบุญตากับบุญปาก
เออ
เออ
มื้อน่ะ
อื
น้องเต่า
ม
ข้อยเคยไปอยู่เทื่อหนึ่ง
นี่
นั่
แต่เมื่อแล้วบัดนี้
เจ้าตัวข่อยบัดนี้โอ้
นเจ้านี่ก็เนาะ
ว่าซีนี่
อืม
เคยไปอยู่เทื่อหนึ่ง
เคยไปเทื่อนึงไปเฮ็ดหยังอะนะไปงมปลาบ่
แม่น บ่ไปกับจักไปกับอ้ายเพิ่นตะกี้เพิ่นพาไป
โอ
ไปตามก้นเพิ่นหากะจื้อ
้
แม่เจ้าไปหางมเต่านะ
อัน ข้อยมาใหม่ๆยังบ่รู้ชื่อเพิ่นซ้ำ
โอ
น้องเพิ่นสองคน้นี่ผู้ใดชื่อหยังแหน่อันนี้
เต่าได้บ่
อันนี้บ่เอาเจ้าคือบ่ถามซะข่อยจักแหละเจ้าบ่จักเจ้าก็ถามแหละ
เอ้าเจ้าเว้า
ถามเด้อ
อยู่เนาะจั่งใดสิขาดตอนให้เจ้าได้แนะนำ
ให้ข่อยแนะนำบ่โอ้อันนี้ก็ น้องหยังล่ะแนะนำตัวแล้วลูก
บิ้ง
น้องบิ้ง
น้องบิ่ง
น้องบิ้ง
โดย
นี่ผู้นี้
น้องเม
นี่น้องมีเจ้าบ่อยากฮู้ว่าพ่อเพิ่นชื่อหยังที่เพิ่นมาหาเจ้านี่
น้องเมย์
อยากฮู้อยู่บ่
อยากรู้
ก็เจ้าก็ถามเพิ่นดูพ่อชื่อหยังมาจากไส
ถามเพิ่นเลย
ถามมันดูอีละ
ซั่นว่าอีหล่ะ
พ่อชื่อหยัง มาจากไส
พ่อก็ชื่อจเด็ด
<laughs> เด้อเออ
บ้านเกิดเมืองนอนก็เกิดอยู่เมืองไทยของจังหวัดยโสธร
โด
แต่หม้องที่เกิดอีหลีก็คือจังหวัดอุบลโรงพยาบาลอุบล
ย
แต่ช่วงนี้ก็
โดย
บ่ได้อยู่เมืองไทยดอกไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนั่นล่ะคืออยู่ประเทศ
โดย
โดย
สวิตเซอร์แลนด์
โดย
โดย
งานการเฮ็ดก็คือเป็นเขาเอิ้นช่างเครื่องที่จริง
โดยโดย
ก็ได้ไปตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นละ ไปอายุส่ำอาจจะส่ำพวกน้องนี่ละ ก็ไปใหญ่อยู่พุ่นก็ไปเรียนหนังสือจากไทยแล้วก็ไปต่ออยู่พุ่นแล้วก็จบอยู่พุ่นเลย
โดย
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 นี่ก็
แต่ผู้ใดเป็นเอื้อยเป็นน้องสบุญนี่
มาเมืองไทย
เจ้าก็เบิ่งเอา
เจ้าทายเอาเบิ่งดู
ฮะ
เจ้าทายเบิ่งก่อนคัน
เออ
ครับ
เจ้าอยู่ฮู้
ทายเบิ่งก่อน ผู้ใดน้อ
หน้าตาคล้ายกันเลยแบบ
เออ <laughs>
สำฟ้าแฝดเลย
<laughs> ซ้ำแฝดหากเสียที่ได้ทั้งน้องมีเพิ่นอยากจะจอยนิดนึง
ผู้ใดน้อเป็นเอื้อยบัด
บ่ได้เป็นเอื้อยบัดนี้
เจ้าทายเบิ่งดูเจ้าทายถือว่าโอเค
ทายถือข่อยสิให้เงิน1,000
ฮะ
ถือเลข
โอ
1,000 บาทบ่
้
บ่แล้วพันควาย
โอ้ย <laughs> ไปเด้อไปเนาะมัน ซ้ำแฝดมันได้แบบว่า
แม่นบ่
แค่แบบคล้ายคือกันเนาะ
เปลี่ยนเลยเนาะ
นี่ก็บ่จักคือกันนี่แท้บ่ว่าคนใดเป็นใด
อ่ะทายเบิ่งทายเบิ่งผู้ใดเป็นเอื้อยผู้ใดเป็นน้อง
ฮะ คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นเอื้อยเพราะว่าเพิ่นร่างกายแข็งแรง
เพิ่นใหญ่
เออ
แม่นเพิ่นใหญ่คนนี้น่าจะเป็น
<laughs> ทางนั้นหัว
เย
น้องตา
เลย
้น่าหัวนะ
มร่างกายเนาะแต่อาจจะบ่แม่นจั่งซั้นแม่นบ่นี่
อ่า โอ้
ตามหุ่นบ่
ลักษณะตามที่คน อัน
เอ้เพิ่นน่ะผู้นี้คือเอื้อยนี่อายุเพิ่น 17 ปีแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ อ๋
ผู้
โดย
อ
นี้น่ะคือน้องอายุ 10
14 ปี
โดย
15บ่ล่ะ14
14
14
14 อ๋อ
14อันนี้น้องบิ้งผู้นี้น้องเมย์เนาะส่วนหลายสาวนวลสิมักน้องวิ่ง
ครับ อืม
<laughs>
<laughs> น้องนี่เมื่อยเบิดมือให้แต่น้องวิ่ง
ข่อย ตั้งชื่อใช่ว่าวิ่ง
วิ่งตลอด
<laughs>
แม่น
อ๋อเป็นหยังคือ
วิ่งตลอดน้องเราเมื่อยเบิดมือสาวนวลน่ะมีแต่วิ่งว่าซั่น
เออ อ๋อ อืมๆๆ
<laughs>
ดีใจบ่ล่ะ
โดย
สิได้น้ำมาได้ลูก
อืม
โดย
นะฮะก็มาแจ้งนี่เนาะ
อืม
ทางเฮาก็
เดี๋ยวจักบาทนะเดี๋ยวเอาเงินให้น้องจักหน่อยก่อนนะ
อิหยังน้อบาดนี้อิหยังน้อ
อ๋อเห็นน้องพอได้ซื้อบัตรเติมเงินบ่
เห็นว่าน้อง แม่นๆเพราะว่าน้องก็ยังไปเฮ็ดยังไปอยู่บ่อั่นเก็บขยะที่ว่าไปเก็บ
ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ให้น้องไปเพราะว่าหาก็ให้น้องเพิ่นพักผ่อนแน่
อ๋อ อ๋อๆอืมๆ ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าก็เห็นอยู่ตามคลิปตามหยังนั่นล่ะ
โดยโดยโดย
ก็สงสารอยู่แต่ว่าก็แม่นอยู่ก็แต่ว่า
เราจะเห็นตามคลิปน้องเพิ่น
ผมก็คิดจะช่วยอยู่แต่ว่าเห็นคนเขามาช่วยแล้วก็ผมก็ปล่อยให้เขาเจ้าช่วยไปนำนั่นนะ
โดยโดย ไว้โอกาสหน้าเนาะ
แม่นๆๆก็
ค่อยเบิ่งไปถ้าอันใดบ่ท่วงบ่ทันหรือว่าบ่พอก็จังว่ากันเนาะ
อา อาๆนี่
ลูกหล่ะ
ของเล็กๆน้อยๆอันนั้นนำ
สิได้ลูกเพิ่นเงินให้เจ้าลูก
ก็
ขอบใจ
นี่เพิ่นเอาเงินใ
พอได้ใช้จักหน่อย อืม
แต่สงสารน้องเพิ่นอันนี้แล้วหน้าตาน้องเพิ่นเซาะใส
แม่นๆสงสารอยู่ ครับ
ตอนเห็นเพิ่นใหม่ๆอู้ยแบบบ่อยากมองหน้าน้องเพิ่นเลยนะ
อืม
แบบไร
เศร้า
บ่จักความสิบอกเจ้าอยากรู้ให้เจ้าเข้าไปเบิ่งคลิปแรกที่ข่อย
ฮะ
แม
พ้อน้องเพิ่น่เด้อ
น
ม้อแรกเลย
โดยื
น้องเพิ่นบอกว่าถ้าว่าบ่พ้อข่อยบ่พ้อในมื้อนั้นอีกประมาณ4-5มื้อนี่เมื่อยแฮงน้องว่าเมื่อยเพิ่นนะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อาการดีขึ้นแล้ว
เริ่มดีขึ้นบ่
เริ่มดีขึ้นตั้งแต่เฮาเข้ามานี่ก็ได้จักมื้อแล้วบุ จำได้อยู่บ่แม่บุญพ่อเจ้าวันมื้อใด
สิประมาณ2 อาทิตย์กว่านี่ได้แล้วเนาะล่ะ
บ่ฮอดนะ 2 อาทิตย์วันอาทิตย์
บ่
จำได้บ่ลูกแม่
หนึ่ง
ประมาณ
เจอเจ้ามื้อใด
ทิดบ่หรือทิดปลายนี่แหละ
วันอาทิตย์นี่แหละบ่โดนดอก
ต้องย้อนเบิ่งในคลิปนั่นแหละเนาะรายละเอียด
แม่น
อีหล่ามีหยังข้าวน้ำกินมื้อนี้ลูกหึ
ว่าสิ ขั่วผักบุ้ง
ขั่วผักบุ้ง
โดยบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเฮามามื้อนี้ก็เพื่อสิแวะมาบอกข่าวดีน้องเพิ่น
โดย
ก็ข่าวดีคือว่าสิเจาะน้ำให้หั้นแหละเนาะ
เจ้าน้ำบาดาล
ผู้แหละผู้ดีสิท่าไปเจาะพร้อมกันเด้อกับบ้านน้องมวยเพราะว่าเอารถไปแล้วก็ต้องไปเจาะพร้อมกันเพราะว่ารถเพิ่นจัง
โอ้ มื้อเดียวสิแล้วอยู่บ่เจ้าว่า
บ่แล้วก็สิบอกเพิ่นมื้อนั้นแหละ
โอ
เออให้มันแต่ตัวนั้นปุ๊บ
้
แม่น
ปุ๊บกับตัวนี้ปั๊บ
แม่นแบบว่าเพิ่นก็สิบ่ได้แบบ
อ่า
รถเพิ่นอาจสิบ่ได้อัน
ไปมา
แม่นก็
มันอยู่หม้องเดียวกันเลยบ่ที่นั่น
แม่นแปะกันเลย
โอ้ดีๆๆอ้ายจะได้เป็นพี่น้องกับอันนั้นเลยตัวนี้
แปะกันเลยทีเพิ่นน่ะ แม่นก็เพิ่นก็รู้จักกันอีก
อ๋อครับดีๆๆครับเออก็ดีแล้วเพราะว่าไปรู้จักมีหมู่มีพวก
เพิ่นก็รู้จักกันอีก แม่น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 
อยู่หั้นรู้จักกันก่อนน่ะดีแล้วเพราะว่าพึ่งพาอาศัยกันเนาะ
แม่น โดย
ครับ อืมก็ดีดีใจนำน้องอยู่ มีคนมาช่วยหลายก็ดี
<laughs>
ดีใจทาง
แม่นก็ดีใจ
เห็นบ่
เฮาก็ยัง
คือกัน
ถึงเคสทุกเคสนั่นแหละเนาะ
ดีใจ
โดย
ก็
คนช่วยผู้หนึ่งก็ช่วยๆกันไปขึ้น
เจ้ารู้บ่เงินที่เจ้าให้น้องนี่จักมื้อเก็บกระป๋องจังสิขายได้ส่ำนี้
โดย
บ่รู้แล้วผมบ่รู้แล้ว
10 มื้อจักสิได้หรือบ่บ่ล่ะ
บ่ได้
หึ บ่ได้ได้ 10มื้อนี่มื้อละ10,000กีบนี่บ่ได้น้องว่า
อ๋อ อืม
เก็บกระป๋องน่ะเพิ่นทันได้ขายอยู่บ่
อือๆ อืม
มันน้อยเวียดบ่ทันมาเอา
อืมครับๆ
ต้องสะสมหลายๆเนาะ
ต้องให้มันหลายเติบหรือว่าเป็น20กิโลพุ่นล่ะเพิ่นจังสิเข้ามาเอาเพราะว่ากิโลละ1,000กีบ
อืม อืม
ให้ข้อย
ป๊
1,000 กี
ไป
าด
บโอ้แม่นอยู่โอ๊ยมันก็
หาเก็บเบิดมื้อก็บ่พอโลแล้วข้อย
โอ๊ยๆ
ยันบ่ได้อยู่ไผว่า
เนาะเพื่อสิพอกิโลหนึ่ง
ยันอดอยู่ข่อย
อืม
บักหลายเนาะ
บัดโลนึงบัด1,000 กีบ
1,000กีบมันจะซื้อหยังได้ล่ะ1,000กีบซุมื้อนี้
ซื้อขนมฮ้อน2 ก้อน
ขนม
แม่นนั่นล่ะ
ขนมแบบถุงก็มันก็4,000 กีบแล้ว
ขนมฮ้อน2ก้อน
อืม
ซื้อมาม่า
ได้ซุมื้อ
แม่น
ก็บ่จบ
มาม่าถุง5,000เดี๋ยวนี้
โอ้อ๋อๆๆ
ฮอด 5,000เด้
5,000แล้วตามห้านค้า
5,000 5,500 6,000ก็ยังมี
ฮะห่อหนึ่งหั้นใด
อืม
ตามห้านค้าบ้านเฮานี่5,000ทาง
<laughs>
อืม
นี้ได้ล่ะ
คือกัน
ทางนี้ก็คือกัน
โดย
เห็นบ่คือกัน
อืม
แพงขึ้นนำมื้อเนาะ
แพงขึ้นละมื้อ มันยังก็แพงได้บัดนี้เจ้าสิฟ้าวเอาเมียก็ฟ้าวได้ขะดองมันแพงขึ้นละมื้อได้
แม่นแต่ข่อยบ่มีแนวซอยได
บ่าวจิตแต่ง 50 ล้านนี่เจ้ายัน100
้
ล้านพู้นเด้คันเจ้าเอา
ปาโต
เอาเว้าสียังเป็นโสดอยู่บ่นี่
เจ้า เป็นโสดได้น่ะ
ยัง
อ๋อจากแล้วเนาะบ่ฮู้เด้
ยังบอกให้เพิ่นฟ้าวเอาได้ขะดองมันสิขึ้นเนาะ
ถาม เพิ่นมีแล้วบ่ผู้สาวบัดนี้
บ่จักนำเพิ่นแล้ว
ขึ้นตามเรตเงินบ่
เฮ้อ
เรทเงินขึ้นขะดองก็ขึ้น <laughs> เว้าหยอกว่าสีเนาะ
โดย
พี่เด้อไปอยากกินน้ำน้องเมย์นี่แซ่บได้บ่าสีเอ้ย
อืม
น้องมันก็ซื้อน้ำมาต้อนรับอย่างดีเนาะ
ต้อนรับ
อืม
พอเห็นในคลิปเจ้าก็โอ้ว่ะ
แม่นบ่
เอาน้ำมาถ่าอย่างดีเนาะว่ะ
ปลื้มใจแฮงเนาะ
แซ่บก็แซ่บกินจนบ่ได้ยำ
<laughs>
<laughs> น้ำน้องเมย์
ปกติกินน้ำไม่ย่ำบ่
ยำแล้วกินน้ำก้อน
เออ
<laughs> อันนี้น้องเพิ่นเอาน้ำมาให้ซื้อแล้วบ่ได้ย่ำ
แม่น
อื่นอย่างเดียว
เกิดอย่างเดียว
<laughs>
บ่หยอกพี่น้องอย่าว่าอย่าซากะซาเด้อสาวบุญเด้อว่าอะไรอีกเนาะ
เอาอีล่ะใช้สายลำเจ้าน่ะสายสลิงคอเจ้าอยู่ไสล่ะ
อืม
พี่เด้
บ่ผู้นี้นะข่อยถามผู้นี้
ฮะ อ๋อบ่
เอาไว้ใช้อีล่ะ
เอาไปใส่ลูก
ไว้อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะบ่เป็นหยังอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะถ้าเฮาบ่ได้อยู่กับเวลา
อืม
จักสิเว้าหยังบาดนี้มันหยังก็เว้าไปเบิดแหละ
มีแต่สิได้กลับเนาะบัดนี้
สีสารวันนาลงแล้วบัดนี้
แม่นเพราะว่า ย่านทางอ้ายเพิ่นฟ้าวเด้
แม่น
<laughs>
บาดนี้เฮาก็
โดย
เว้าอันนั้นก็เกรงใจเพิ่นแหน่เนาะแบบว่าเพิ่นก็พาเฮาเหาะเบิดมื้อบัดนี้
ครับมานำสายจวดกับ
แม่น
เป็นน้ำสายจวดเลย
หอบเหนือหอบใต้
แม่น บ่เป็นหยังมื้อนี้เพิ่นเต็มใจเพิ่นอยากไปสายบุญเพิ่นว่า
โดย
เพิ่น
เออ
แม่น
อยากพาไปเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าเองเพิ่นได้เพิ่นมีน้ำใจได้บ่แม่นว่า บ่มีน้ำใจเป็นคนไทยก็มีน้ำใจเป็นคนไทยที่มีน้ำใจเพิ่น
บ่แม่นว่าเฮา โดย
อืมครับ
อืม
<laughs> เอาก็อีหลีเนาะ
โดย
คนไทยก็มีน้ำใจอยู่แต่ละ
แม่น
แม่น
คนเฮาที่เฮาผู้รักผู้ใหญ่ซอยเข้ามาก็มีทั้งคนไทยคนลาว ทางน้องเพิ่นแม่น
หากแต่ส่วนมากๆนี่สิคนไทยหลายเนาะ
คนไทยก็หลายคือน้องมีนี่
คนลาวก็เฉพาะผู้อยู่ต่างประเทศว่าสิก็
แม่น
โ
มีคือกัน
แม่น
ดยที่ว่าคนลาวที่ว่าเพิ่นซื้อที่ให้น้องนี่ก็มีทางไอ้แม่ใจดีนี่เพิ่นอยู่เพิ่นเป็นคนลาวแต่เพิ่นไปอยู่ไอ้ อเมริกาไอ้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยนี่คือเป็นพระอาจารย์ที่ว่าอยู่
อืม
ไอ้เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดไอ้ อิหยังเนาะ เพิ่นก็อยู่
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อย่าเด้อเจ้าเด้อเจ้าสิเว้าผิด <laughs> เอาเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย บ่ผิดได้เบิ่งข่อยเบิ่งข่อยจดไว้ได้
โอ้
ข่อยจดไว้เพิ่นก็
ขนาดนั้นบ่นะโอ้เอามาอ่านให้เบิ่ง
จด บ่มื้อนั่นผู้ข่อยจังสิบอกอีกมื้อนี้เว้าส่ำนี้ก่อนพระอาจารย์เพิ่นพูดแล้วมื้อไปจ่ายเงินผู้
อ้าว แล้วซะ
ข่อยจำไว้อยู่ใน
โดย
บ่ได้รุ่นเนาะน้องเมย์เนาะ
ใจข่อยเด้สาวนวลข่อยจื้อบ่ลืมได้ผู้มีพระคุณเนาะ
เออแม่น
โดย
จำไว้อยู่ในใจคือทั้งจดทั้งจำ แบบบ่ให้มันลบเลย
แม่น
เทื่อมัน
จดดี
ลืมทั้งนี้ก็จดใส่เจียไว้บัดนี้
แม
จดดีก่ว่าจำเพิ่นเว้าอยู่เด้
น
แม่นข่อยจด
ทั้งจดทั้งจำหั่นล่ะเนาะ
แต่ว่าเพิ่นไอ้ มื้อไปจ่ายเงินเพิ่นแหละสิบอกเพิ่น
โดย
พอ FC เขาได้ฮู้เนาะ
โดย ว่ามีไผแน่เนาะ
แม่นแม่นมีเนี่ย
แต่ว่าที่ดินนี่แบบ สมทบกันบ่
มีอยู่สองมีอยู่ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ สองท่านหรือว่าพ่อกับแม่แล้วก็มีพระอาจารย์
โดย
อืม
เพิ่นก็สมทบเข้ามาพระอาจารย์นี่เพิ่นเป็นคนไทย
อืม
โดย
อืมอืม
ก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ
โดย
มีที่ดอกที่ดินได้บัดนี้
แม่นเรื่องเสาเรื่องเจาะน้ำนี่ก็เป็นพ่อใจดีก็อยู่อเมริกาคือกันแต่ว่าคนละคน
อืม
ที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านแล้วก็เดี๋ยวก็มันก็สิตามมาเรื่อยๆเนาะเ
โดย
ครับครับ
พราะว่าก็มีแต่ให้สิ่งดีๆเข้ามาโอ้ยอยากได้ยินเสียงปากลูกสาวเลยมีแต่แม่โม่ เว้าจักบาทนี่อีหล่ะ
มีแต่ทั้ง
อืม
แม่บุญเว้าคนเดียวเนาะอันนี้
เอาเว้าเบิ่งดูลูกเว้าเป็นบ่
เป็นได้อีละฮะ น้องเมย์นี่คือใจลอยแท้ นี่ฮะ
มันนี่คือแปลกประหลาดมันบ่
โอ้ยบ่ได้พาไปซิ่งจักบาทบ่เนาะ
ไห
<laughs>
โอ้มอเตอร์ไซค์บ่ได้มาดอก
มายกหนึ่ง
ฮะ
บ่สิ
ไหมายกหนึ่ง
ให้หยังอะนะ
เอามื้อเช้านี้
ให้หยังล่ะ
สาวกึมเพิ่นถามว่าเจ้าอยากฝากหยังถึงแม่เจ้าแหน่
โอ
โอ
อื้
้
ม
อืมๆโดย
คิดฮอดแม่บ่
อืม
โอ้ยเนาะ
<laughs> อ๋อ
ธรรมดาเลยเล็กน้อย
โดย
ต้องมีแม่เขาก็ต้องคิดถึงแม่ธรรมดา
ก็เป็นของธรรมดาของคนที่เป็นลูก
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
อืม
เฮาก็ตัวใดมันเศร้าเฮาก็บ่สิถามถึงน้องเพิ่นเฮาก็มีแต่สิเอาความเฮฮาเข้ามาเพราะว่าเฮาบ่อยากเห็นน้ำตาของน้องเพิ่นเพราะ
โดย แม่น
โดย
ว่าที่เฮาเข้ามานี่มีแต่อยากให้น้องเพิ่นมีความสุขมีแต่รอยยิ้ม
ให้สดใสขึ้นเนาะ
แม่นที่ว่าเฮาเข้ามาเฮาต้องการให้น้องเพิ่นมีรอยยิ้ม เฮาบ่อยากให้น้องเพิ่นเศร้าสิ่งที่มันบ่ดีก็สิ่งที่ว่ามันเฮ็ดให้เฮาบ่สบายใจเฮาก็บ่ต้องมาเก็บมาคิดเลยลูกเด้อ
อืม
โดย
บ่ต้องคิดเฮาคิดคือแม่บุญบอกแหละแนวใดมันสิสบายใจวางโตให้สบาย บ่ต้องกดดันตัวเองเห็นแม่บุญมาหรือว่าไผๆมาเฮาบ่ต้องว่าโอ้ยข้อยสิทำตัวจั่งใดให้เจ้าทำตัวปกติ เด้อบ่ต้องว่ามาคิดโศกเศร้าอย่างที่ว่าแม่บุญเข้ามาคืออยากให้เจ้า
แม่นสบายสบาย
อืม
มีแต่รอยยิ้ม เด้อลูกเด้อ
โดย
เอาลองยิ้มมึงดูซะ ยิ้มแห้งๆมื้อนี้จังบ่เห็นเขียวจะหลายเด้อมื้อนี้
ยิ้มเห็นแข วยิ้มเห็นแขว แขว
ยิ้มให้แม่บุญเบิ่งดูแม่บุญอุตส่าห์มาแจ้งข่าวดีเห็นรอยยิ้มลูกเด้นี่
เออ อืม
กอดกันให้แม่บุญเบิ่งดูได้แจ้งข่าวดีแล้วๆทาง FC มัน
แขวมีเสน่ห์
เออ
บ่ต้องอัดดอก
ก็อยากเห็นเด้อลูกเอาแล้วลูกเอาบ่ต้องฮ้องบ่ต้องไห้
นะ
นี่แม่บุญต้องการรอยยิ้มแม่บุญว่าอยากเห็นน้ำตาลูกอีกแล้วยิ้ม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 
อืม
จังซี่คนเฮาถ้าว่ามีแต่น้ำตาแล้วมันสิเฮ็ดให้เฮาโศกเศร้า
แม่น
แล้วมันสิบ่มีความสบายใจ ถ้าเฮายิ้มแล้วมันสิไปพาให้เฮาสบายใจแล้ว
บ่ต้องคิดหลาย
อืม
มีแต่เบิกบานแบบดอกไม้จะเห็นบ่ คันเจ้าบ่รดน้ำแล้วมันสิเหี่ยวคนคือกันคันมีแต่เว้าแนวเศร้ามันก็สิฮ้องสิไห้
สิเหี่ยวสิฮุบ
อืม
สิเหี่ยวสิฮุบคือคนบ่กินน้ำนี่แล้ว บ่กินน้ำมันก็ฮุบเข้าแล้วคนก็ได้
อืม
อืม
<laughs> ต้องยิ้มมันจังสิแบบให้เฮาเบิกบานไปบ่ต้องฮ้องต้องไห้
อืม
ไห้มาหลายแล้ว เด้อ
อืม
เนาะ
ครับครับ
เฮาก็สิบ่รบกวนน้องเพิ่นมื้อนี้มาเว้า
โดย
ครับ
หลายแล้วมื้ออื่นพุ่นแหละ
จังว่ากันใหม่เนาะ
จังสิมาใหม่เนาะ
อืม
มื้อนี้ก็สิ
แม่นแม่น
โดย
ขอตัวอำลาไปจากนี่ปิ้งไก่เด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
สิอำลาพระจากไปซะก่อนมื้อนี้ ให้ทางอีหล่าขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อใจดีเพิ่นที่เพิ่นให้เงินถึงเจ้าเด้อลูก เพิ่นตั้งแต่เพิ่นอยากได้ยินนะ อวยพรให้เพิ่น ให้พรเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็สิได้เดินทางกลับบ้านเพิ่นมื้ออื่นแล้ว
แม่นแม่น
อย่างน้อยก็เว้าจักคำสองคำ
อวยพรเป็นอยู่บ่
เป็น เอาล่ะ นบมือขึ้น
โดย ขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางพ่อใหญ่
พ่อใจดีสิก็ได้ลูก
พ่อใจดี ขอให้สุขภาพ
ยังบ่เป็นพ่อใหญ่
ท่านอยากเป็นปานใดดอก พ่อใหญ่ก็ได้
ขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแฮง ขอให้
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี
ให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย เด็กน้อยอวยพรบ่เก่ง อันน้องบิ้งนี่สิเก่งกว่าเอื้อยได้อะ ลุยลูกหล่ะ
ลองเบิ่ง
ขอขอบบุญขอบคุณทาง
พ่อใจดี
พ่อใจดีเด้อ
ที่มาเยี่ยมยามน้อง
ที่มาเยี่ยมยามน้อง ขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแฮง ขอให้อยู่ดีมีแฮง เงินไหลนองทองไหลมา เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย สาธุเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
บ่เป็นหยัง จังใดเฮาก็สิขอตัวอำลาพาจากไปซะก่อนเนาะ โดย ซั่นก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย สำบายดีป้าลุงเลยล่ะ
โดย สบายดี
โดย สบายดี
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 โดย
โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสีขอตัวลาไปก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวบุญเพิ่นมาแจ้งข่าวดีทางน้องๆเพิ่นเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีที่เจาะน้ำก๊อกให้ แล้วก็ซื้อเสือกที่ดินเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่มาซอยทางครอบครัวน้องบิ้งเพิ่น แล้วก็กับน้องมีเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเบิดทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวสีแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณา ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเบิดทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี